เราจะมาต่อพัดลม DC นะครับ พัดลม 12 โวลต์ ต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์ 50 วัตต์ หนึ่งแผงนะครับ หมุนแค่นี้เลยครับ คือแสงแดดไม่ค่อยมี มันก็เลยหมุนเบา อากาศครึ้มนะครับวันนี้ ครึ้มไม่มีแดดเลย แผง 50 วัตต์หนึ่งแผง ต่อตรงกับพัดลม DC 12 โวลต์ครับ ถ้าแดดมานะครับ มันจะหมุนเร็วกว่านี้ ขนาดแดดไม่มีก็หมุนประมาณนี้ พอเย็นได้อยู่นะ ประหยัดค่าไฟ แผง 50 วัตต์หนึ่งแผง ต่อตรงพัดลม DC 12 โวลต์ครับ อากาศมันครึ้ม มันก็เลยฝนจะตก แดดไม่มี เดี๋ยวจะเอาไปติดตั้งบนหลังคานะครับ ถ้าวันไหนเราอยู่บ้านเราก็เปิดพัดลมพลังงานแสงอาทิตย์ เราจะได้ประหยัดค่าไฟไปด้วย ต่อตรงเลยครับ หรือใครจะมาชาร์จกับแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่เวลาเราไม่อยู่ ตกเย็นมาแล้วก็เปิดได้นะครับ การใช้งาน